สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจับกุมนางสมจิตอายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาธนบุรี ลงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โดยจับกุมได้บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ ริมถนนสายบ่อพลอยลาดย่าหมู่ที่ เจ็ด อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี พฤติการสืบเนื่องจากวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา ผู้เสียหายกับผู้ต้องหาซึ่งเป็นสามีภรรยากัน ได้มีปากเสียงกันหลังจากนั้น ผู้ต้องหาได้ใช้น้ำกรดหรือโซดาไฟ ซึ่งผู้ต้องหาเตรียมไว้สาดไปที่หัวและตามร่างกายของผู้เสียหาย หลังจากนั้นผู้เสียหายจึงได้รีบวิ่งไปล้างหัว ล้างตัว ระหว่างล้างตัวอยู่นั้น ผู้ต้องหาได้หยิบมีดมาแทงอยู่บริเวณแก้มของผู้เสียหาย หลังผู้ก่อเหตุหลบหนีไปจากเหตุการณ์ดังกล่าวผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยแพทย์ชันสูตรบาดแผลหากมารักษาไม่ทันอาจถึงชีวิตได้ พนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอาญาธนบุรีออกหมายจับ จากการสืบสวนทราบว่าหลังก่อเหตุผู้ต้องหาได้หลบหนีมาทำงานและพักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี จึงได้เฝ้าติดตามและวางกำลังในพื้นที่ จนกระทั่งพบผู้ต้องหายืนอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ ริมถนนสายบ่อพลอยลาดย่าหมู่ที่ เจ็ด อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม พร้อมแสดงหมายจับแจ้งสิทธิ์แจ้งข้อหาให้ผู้ต้องหารับทราบ นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้าม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ได้ยัง ตาม
ค่ะ
อ่าขออนุญาตแจ้ง
ค่ะ
จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ค่ะ
คำให้การที่อาจจะใช้เป็นพยานที่ได้พิจารณาคดีได้
ค่ะ
ที่จะพบหรือหาทนายประกันตัว
ค่ะ
อ่าที่จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ที่ไว้วางใจทราบ การ
ค่ะ
ประมาณนี้
โอเค แต่ต้องพาพี่ไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นรถเอ่อกระบะคันนู้น
คันนู้นคันไหน
คันวีโก้
คันบอลนะ
แล้วก็ ผมบอกให้แฟนพี่ไปรอที่บ้าน
พยานเติมตาม
พี่นั่งหน้า